All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง vstarcam นะฮะวันนี้เป็น vstarcam รุ่นแรกที่มีความคมชัดถึง 8 ล้านพิกเซลแท้ๆนะครับ ขนาดภาพนะครับ resolution ขนาดภาพ 3840 x 2160p นะครับ ตัวนี้ขนาดภาพไป 2160p แล้ว 4K แท้ๆนะครับผมลองมาดูกันว่าเจ้าตัวกล้องเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โมเดล CS610Q นะครับ ความคมชัด 8 ล้าน 4K แท้ๆ ตัวนี้ผมได้มาจากศูนย์ไทยนะ ได้มาจากศูนย์ไทยนะครับผม เดี๋ยวลอง unbox มาดูกันนะฮะ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมี คู่มือสมุดเล่มสีฟ้าแล้วก็สติกเกอร์แถมให้มาประมาณนี้เลยนะครับ ตัวกล่องก็จะมีโฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะ เป็นอะแดปเตอร์สีขาวแบบนี้นะ ไฟ 12 โวลต์ 2 แอมป์ มี ไขควงนะครับ มีพุกมีน็อตมาให้ แล้วก็มีน็อตตัวเล็กนี่น็อตตัวเล็กนี่หลายคนสงสัยว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรสำคัญมากนะครับน็อตตัวนี้ นะครับ มันเอาไว้ใส่ยึดกับ ขากล้องนะ นี่นะครับตัว กล้องนะ นี่มีขานะครับ ขาสามารถติดตั้งได้ 2 แบบนะ สามารถติดตั้งแบบยึดบนฝ้าได้นะครับ หรือจะยึดผนังก็ ติดแบบนี้ก็ได้นะครับ ขามันสามารถดัดแปลงได้ 2 แบบนะ สังเกตว่าด้านข้างจะมีรูน็อตนะครับ มันเอาไว้สำหรับยึดขานั่นเอง นี่นะฮะ ตัวน็อตที่เขาแถมให้มาก็จะแถมให้มา 3 ตัวนะครับ เอาไว้ยึดขาตรงนี้นะครับผมขาสามารถดัดแปลงได้นะครับ แล้วก็จะมีรูนะครับ เอาไว้เสียบสายแลนแบบนี้นะครับ เสียบสายเข้าไปข้างในแล้วก็ยึดขาเข้าไปนะครับ ตัวกล้องนี่ จะมี 2 เสานะครับผม ตัวนี้จะ support เฉพาะ Wi-Fi 2G นะ มีไฟด้วย มีไฟด้วย ตัวนี้มีไฟอยู่ด้านบนนะฮะ มีไฟ LED นะครับ LED 6 ดวง อินฟราเรด 6 ดวง มีระบบตรวจจับ มีไมค์ มีลำโพงนะฮะ นี่ลำโพงคุยตอบโต้กล้องได้ มีครบทุกฟังก์ชัน ความคมชัด รุ่นนี้เป็น 4K แท้ๆนี่นะครับ 4K แท้ๆ จากค่าย vstarcam เป็นรุ่นแรกนะครับ โมเดล CS610Q ชัดมากจริงๆ ตัวนี้ผมลองดึงขนาดภาพมาแล้วนะครับผมซูมเข้าไปเนี่ยภาพไม่แตกเลย ภาพไม่มีแตกเลย ความชัด 4K นี่เนียนตาจริงๆนะครับผมสำหรับกล้องวงจรปิดยุคนี้สมัยนี้นะครับ มีครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ช่องเสียบ SD card อยู่ใต้เลนส์กล้องตรงนี้นะครับ ตัวกล้องนี้ support SD card ได้มากสุดถึง 256 จิก ตัวกล้องเนี่ยมีสายอยู่ 3 เส้นนะครับ มีปุ่มรีเซ็ต มีช่องเสียบไฟเลี้ยง แล้วก็สามารถเสียบสายแลนได้ด้วย ตัวนี้ใช้ Wi-Fi บ้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะครับ ตัวกล้องเนี่ยติดตั้งเหมือนกับกล้องรุ่นอื่นๆเลย เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูแล้วเดี๋ยวลองมาดูภาพกันนะครับ แล้วช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดูด้วยว่า 4K แท้ๆเนี่ยมันชัดขนาดไหนนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะครับผมกล้องตัวนี้ติดตั้งเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีติดตั้งนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยให้ไปลงทะเบียนเข้าระบบแอปให้เรียบร้อยนะฮะส่วนใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปนะครับให้ไปโหลดแอปและลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ วิธีการโหลดแอปและลงทะเบียนนะครับโอเค หลังจากเราโหลดแอปและเข้าระบบเรียบร้อยนะครับ จะเจอกับหน้าตานี้นะ หน้าต่างนี้นะครับ เข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราเสียบไฟเลี้ยงเข้ากล้องเลยนะครับผมวิธีการติดตั้งก็จะเหมือนกับกล้องรุ่นอื่นๆเลยนะครับ เสียบไฟเลี้ยงครับ เสียบไฟเลี้ยงเลยนะครับ รอให้กล้องทำงานนะครับ รอให้กล้องทำงาน
Please use app to configure Wi-Fi.
หลังเสียบปลั๊กแล้วนะครับ กล้องจะต้องพูดนะครับ ก็จะต้องพูดแบบนี้นะ แสดงว่าตัวกล้องพร้อมที่จะติดตั้งแล้วนะครับ ผมเสียบไฟเลี้ยงกล้องก็จะทำงานทันทีนะครับ ให้สังเกตว่าที่ปลายสายแลนมันจะมีไฟเล็กๆดวงหนึ่งนะครับ อันนี้คือไฟบ่งบอกสถานะของกล้องนะว่าไฟเข้าไม่เข้า โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราไปเช็คก่อนว่าตัวกล้องเนี่ยปล่อย Wi-Fi ออกมาไหมนะครับ โดยการไปที่ตั้งค่ามือถือแล้วก็ไปที่ Wi-Fi นะครับผม ตัวกล้องจะมี Wi-Fi ที่ชื่อว่า @ipc ตาม ด้วยตัวเลข
Please use app to configure Wi-Fi.
นะครับผม @ipc ตามด้วยตัวเลข ให้เราเชื่อม Wi-Fi กล้องครับ ให้เราเชื่อม Wi-Fi กล้อง Wi-Fi ของกล้องแต่ละตัวจะไม่ซ้ำกันนะครับ มีกล้อง 10 ตัวก็จะรันเลข 10 เลขนะครับผม ให้เชื่อม Wi-Fi กล้องให้ถูกตัวด้วยนะฮะ หลังจากเชื่อม Wi-Fi กล้องแล้วนะครับผม ให้เราสลับไปที่แอปทันที กล้องจะดีดเข้าแอปเลยแบบนี้ฮะ นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ตัวกล้องเนี่ยดีดเข้าแอปเสร็จแล้วนะครับ ผมกด Play ปุ๊บมันจะบอกให้เราไปเชื่อมกับWi-Fi บ้านทันทีนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าใครขึ้นแบบนี้ก็สามารถกดยืนยันได้เลยนะครับผม แต่ผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับ บางคนเนี่ยกดยืนยันไปแล้ว Wi-Fi บ้านไม่ขึ้นนะ กดยืนยันไปแล้วนะครับ แต่ Wi-Fi บ้านไม่ขึ้นนะครับ ให้ไปกดที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ไปที่เน็ต Wi-Fi นะครับผมเข้ามาจะเจอ Wi-Fi เต็มเลยนะครับ ให้เราเลือก Wi-Fi บ้านเรานะครับ เลือก Wi-Fi บ้านเรานะครับ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi บ้านนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้แค่ 2G นะ ไม่รองรับ 5G นะ หลังจากใส่รหัสเสร็จปุ๊บกดยืนยันนะครับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
Wireless is connecting, please wait.
รอครับ รอ ตัวกล้องจะต้องพูดว่า connection success นะครับ ถ้าพูดว่า connection success เมื่อไหร่ก็คือเชื่อม Wi-Fi ติดนะครับ
Wireless connection succeeded.
เรียบร้อยฮะ แสดงว่ารหัสผ่านที่เราใส่เข้าไปถูกต้องนะครับ ถ้ามันร้องว่า connection fail คือรหัสผ่านให้เดาก่อนเลยว่ารหัสผ่าน Wi-Fi บ้านผิดนะครับ แล้วก็ในตัวมือถือก็จะขึ้นว่าการตั้งค่า Wi-Fi การกำหนดเครือข่ายสำเร็จกดยืนยันนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจาก AP mode เนี่ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็น Wi-Fi บ้าน ตัว AP จะหายไปนะครับ สัญลักษณ์รูป Wi-Fi จะขึ้นนะครับ ต้องรอครับ ขั้นตอนนี้ต้องรอดูกล้องนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวตัว AP มันจะหายไปเองนะครับ ผมลองกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้ 8 ล้านนะครับ 8 ล้าน 4K แท้ๆนี่นะครับ 4K นะครับ 8 ล้าน 4K แท้ๆ ตัวกล้องนี่ชัดจริงๆ ผมดึงขนาดภาพมา test แล้ว คือเวลาซูมเข้าไปเนี่ย ข้อดีของ 4K คือมันซูมไม่แตกนะครับ แล้วก็ขนาดภาพเนี่ยดีมากนะครับ 2160p นะครับผมเป็น 4K แท้ๆนะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่ามัน 4K แท้ไหมนะครับ ความคมชัดเป็น 4K แท้ไหม8 ล้านไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู เดี๋ยวผมจะใช้มือถือ iPhone เนี่ยแหละวัดนะครับ เดี๋ยวจะลองบันทึกภาพแล้วลองไปดูในคลังภาพนะครับ มันสามารถเช็คได้ว่าตัวกล้องมีขนาดภาพเท่าไหร่ ความคมชัด 4K ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายนี่บันทึกนะครับ ผมกดบันทึกแล้ว เดี๋ยวลองไปดูคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ iPhone อ่านขนาดภาพนะครับ ผมกดบันทึกแล้วนะ เดี๋ยวลองมาดูว่ามัน 4K แท้ไหมนะครับ มันบันทึกแล้วอยู่ในคลังภาพนะครับ โอเคลองไปดูกัน ภาพมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ภาพมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูขนาดภาพนะครับ นี่ไม่เห็นไหมครับ 4K 3840 คูณ 2160 นะครับ เป็น 4K แท้ๆนะครับผม 4K แท้ๆ8ล้านพิกเซลแท้ๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีภาพย้อนหลังมาให้ดูด้วยลองมาดูว่าภาพมันจะชัดขนาดไหน ส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูว่าตัวกล้องเนี่ยมีลูกเล่นอะไรยังไงนะครับผม มีระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว มีเสียงไซเรน มีไฟฉุกเฉิน นี่ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ กลางคืนก็จะสว่างหน่อยนะฮะ สามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้แล้วรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ตัวกล้องเปิดไฟได้นะครับ มีทั้งระบบไฟ LED แล้วก็อินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงไซเรนให้ดู เสียงไซเรนดังไกลใช้ได้อยู่นะครับเสียงเอาเรื่องอยู่นะคุยตอบโต้กับกล้องได้เดี๋ยวผมจะลองคุยตอบโต้กับกล้องให้ดูนะฮะ ฮัลโหลเช็ค คุยตอบโต้กับกล้องได้นะครับผมตัวนี้เสียงดังฟังชัดเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในระยะใกล้ๆแบบนี้นะครับเสียงมันจะสะท้อนนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าอยู่ในระยะไกลๆอยู่คนละที่กันนะครับเสียงจะไม่สะท้อนนะตัวกล้องทำอะไรได้อีกนะครับตัวนี้สามารถ รองรับ SD card ได้มากสุดถึง256 จิกนะตัวกล้องล็อก preset สามารถล็อกมุมมองของกล้องได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันนะสามารถตั้งค่าได้นะครับตรงตำแหน่งเฝ้าสังเกตนะมันสามารถล็อกมุมมองได้นั่นเองนะครับเวลา restart กล้องกล้องดับไฟดับไฟตกนะครับกล้องจะไม่หมุนกลับไปจุด center นะครับเราสามารถล็อกสั่งล็อกได้จากตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ฟังก์ชันนี้แบบนี้สมมุติว่าเราล็อกไว้ตรงนี้นะครับผมลองล็อกให้ดู สมมุตินะครับเราล็อกไว้ตรงนี้เราต้องการจะล็อกจุดนี้ให้เป็นจุด center เวลาไฟดับนะครับเราก็กดที่รูปดินสอตรงตำแหน่งเฝ้าสังเกตนะครับเราก็เลือกตำแหน่ง แล้วกดยืนยันครับอันนี้คือการล็อก จุดหมุนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสามารถเอาไปทำได้กับกล้องรุ่นอื่นๆด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะตัวกล้องก็จะมีความคมชัดมากถึง 4K เลยนะครับเลือกความคมชัดได้3ระดับ Super HD HD หรือ SD ก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาภาพย้อนหลังมาให้ดูกันนะครับช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพทั้งกลางวันกลางคืนมันจะชัดขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเทสกลางคืนด้วยนะเดี๋ยวเอาภาพมาฝากนะครับ
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.